มีคนนับล้านบนโลก ที่ใช้อากาศร่วมกัน แต่จะมีสักกี่คน ที่เกิดมาเพื่อใช้ ลมหายใจเดียวกัน
แต่งงานกันนะ เธอคงไม่รู้ว่าฉันดีใจสักเท่าไร ที่ฉันได้รู้ว่าจากนี้ ฉันจะมีเธอข้างกาย ต่างก็ได้รู้ว่าสองเราผ่านเรื่องมากมาย และฉันดีใจที่สุดท้าย เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน ตื่นนอนตอนเช้าเข้านอนตอนค่ำจากนี้จะเห็นหน้าเธอ จะพูดว่ารักรักเธอเสมอและฉัน จะดูแลเธอตลอดไป นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอเธออุ่นใจ สวมแหวนแทนคำสัญญาว่าจะรักตลอดไป จากนี้ขอใช้ลมหายใจเดียวกัน ขอบคุณเวลาที่สอนให้ฉันนั้นเข้าใจ ให้รู้รักจริงเป็นแบบไหน ในเวลาที่อยู่ใกล้กัน จะคอยดูแลรักแท้ที่เราได้หาเจอ ให้รักของเราอยู่เสมอ แม้ต้องเจอกับปัญหา
ตอนนี้หัวใจของคุณมีสภาวะการเต้นที่อ่อนแอลงเรื่อยๆ
ใด ตื่นนอนตอนเช้าเข้านอนตอนค่ำจากนี้จะเห็น
หมออยากให้คุณเข้ารับการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนหัวใจโดยเร็วที่สุด
หน้าเธอ จะพูดว่ารักรักเธอเสมอและฉัน จะดูแลเธอตลอดไป นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอเธออุ่นใจ สวมแหวนแทนคำสัญญา ว่าจะรักตลอดไป จากนี้ขอใช้ลมหายใจ เดียวกัน สิ้นสุดการเฝ้ารอคอยตั้งแต่วันที่ได้พบกัน ฉันเป็นของเธอ เธอเป็นของฉัน เธอจะเป็นคนสำคัญ ตลอดไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอเธออุ่นหัวใจ สวมแหวนแทนคำสัญญา ว่าจะรักรักตลอดไป จากนี้ขอใช้ลมหายใจ เดียวกัน
ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่กับเอแล้ว เอต้องดูแลตัวเองให้ดี เหมือนกับที่ดูแลเรานะ
เราจะมีหัวใจ ดวงเดียวกัน นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอเธออุ่นใจ สวมแหวนแทนคำสัญญา